ครับก็มีคำถามนะครับว่า aikido iwama ryu เนี่ยใครเป็นผู้ก่อตั้งนะครับ คำตอบก็คือปรมาจารย์โมริเฮอิอุเอชิบะนะครับหรือโอเซนเซ่เป็นผู้ก่อตั้ง <coughs> เหตุที่เรียกว่า iwama ryu เนี่ยนะครับก็เนื่องมาจากหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยอเมริกาก็ควบคุมการเรียนการสอนศิลปะป้องกันตัวในญี่ปุ่นครับ ในปี หนึ่งเก้าสี่สอง นะครับปรมาจารย์ก็ย้ายมาก่อตั้งโดโจที่ชุมชนอิวามะนะครับในตำบลอิชิอิบาราคิครับ ด้วยเหตุนี้นะครับก็ทำให้เรียกเทคนิคไอคิโดแบบนี้ว่าอิวามะริวครับ ก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าฮอมบุโดโจที่โตเกียวเนี่ยไม่ใช่ของปรมาจารย์หรอนะครับ ภายหลังจากที่ปรมาจารย์เนี่ยย้ายมาที่อิวามะนะครับก็ส่งมอบการดูแล โดโจที่โตเกียวให้ลูกชายนะครับคิโชมารุอุเอชิบะเป็นผู้ดูแลต่อครับ ครับนั่นก็ทำให้การเรียนการสอนในอิวามะนะครับก็เป็นการเรียนโดยตรงกับปรมาจารย์นะครับส่วนที่ฮอมบุโดโจก็เป็นการเรียนกับลูกชายของปรมาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์ของปรมาจารย์ครับ ครับก็มีคำถามต่อมานะครับที่ถามว่า เทคนิคไอคิโดของอิวามะ โยชินกันแล้วก็ ไอคิไคแตกต่างกันไหมนะครับ ครับถ้าได้ มาเรียน รู้เทคนิคอิวามะนะครับก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือเพี้ยนไปของเทคนิคที่เกิดขึ้นใน สายไอคิโดต่างๆนะครับ ครับ เทคนิคที่มีการเรียนการสอนในอิวามะนะครับก็เป็นเทคนิคที่ปรมาจารย์นะครับได้พัฒนา ลบช่องโหว่ต่างๆจนสมบูรณ์ที่สุดครับ ซึ่งจะมีทั้งส่วนของเทคนิคมือเปล่านะครับแล้วก็เทคนิคอาวุธครับ ครับ ซึ่งถ้าเราไปดู ผู้ที่เรียนสายอิวามะมานะครับก็จะเห็นว่า เทคนิคที่แสดงออกมาเนี่ยจะอยู่ในมาตรฐานเดียวกัน แต่ถ้าเราไปมองใน ผู้ที่ฝึกไอคิไคนะครับเนื่องจากว่ามีช่องโหว่เยอะผู้ฝึกก็จะต้องอุดช่องโหว่เองทำให้มีความแตกต่าง ของผู้เรียนแต่ละคนครับ คราวนี้ก็โยงไปถึง โยชินกันนะครับ ตั้งแต่โคโซชิโอดะมาก่อตั้งโยชินกันในปี หนึ่งเก้าห้าห้า เนี่ยก็ได้พาลูกศิษย์ไปเรียนที่อิวามะในทุกฤดูร้อนนะครับทำให้เทคนิคมีความใกล้เคียงกันอยู่บ้างยกเว้นในเรื่องของตำแหน่งและมุมที่ยังมีความไม่เหมือนกันอยู่ครับ คำถามต่อมานะครับก็คือ เอ่อ ในเมื่ออิวามะนะครับเป็นเทคนิคของปรมาจารย์โดยตรงทำไมถึงไม่ได้รับความนิยมในการฝึกเมื่อเทียบกับไอคิไคหรือโยชินกันนะครับ เอ่อขอให้เรานึกถึง เอ่ออดีตเมื่อสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ปีก่อนนะครับ ที่แน่นอนก็ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตที่ทำให้เราเข้าถึงความรู้แล้วก็ข่าวสารได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ กว้างอย่างในปัจจุบันนะครับ ดังนั้นผู้ที่สนใจไอคิโดเนี่ยก็จะเข้าถึงฮอมบุโดโจที่ตั้งอยู่ในโตเกียวได้ง่ายกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับในขณะที่อิวามะเนี่ยนะครับก็ตั้งอยู่ในชนบทห่างไกลนะครับทั้งเดินทางยากแล้วก็ความเคลื่อนไหวข่าวสารองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยก็ แพร่หรือถ่ายทอดออกมาได้ไม่มากนะครับไม่แพร่หลายเหมือนในปัจจุบันครับ ครับ แล้วในการที่จะไป เรียนนะครับที่อิวามะนะครับก็จะต้องเป็นอุจิเดชินะครับก็คือเป็นอยู่ประจำสำนักช่วยงานในสำนักแล้วก็ทำไร่ทำสวนนะครับดังนั้นไม่สามารถที่จะเรียนไปด้วยหรือทำงานไปด้วยนะครับไม่สะดวกเหมือนในเมืองหลวงเนาะอีกทั้งเทคนิคเองเนี่ยก็มีความซับซ้อนเรียนยาก ครับ เช่นเดียวกันกับโยชินกันนะครับที่ก็มีที่ตั้งอยู่ในโตเกียวนะครับ ผู้เรียนก็เลยแพร่หลายเช่นเดียวกันกับไอคิไคครับ ปัจจุบันนะครับเราก็ถ้าเราได้สำรวจเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการเรียนการสอนที่นำเทคนิคอิวามะเนี่ยไป ปรากฏอยู่ในที่ต่างๆทั่วโลกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนอเมริกาอเมริกาใต้นะครับยุโรปนะครับออสเตรเลียรัสเซียนะครับ ครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้มีการเผยแพร่หรือว่ามีการที่ยังปิดกั้น ความรู้ในเรื่องของการฝึกการเรียนการสอนเทคนิคอิวามะอยู่นะครับ และหลังจากอาจารย์ไซโตะนะครับผู้ดูแล อิวามะนะครับเสียชีวิตลงนะครับก็มีการ ถ่าย คืนให้กับไอคิไคนะครับ ทำให้ผู้เรียนบางส่วนนะครับก็ได้ย้ายสังกัดไปอยู่ที่ไอคิไค เป็นเหตุผลให้ทำมีการเรียนการสอนเทคนิคอาวุธอยู่ในไอคิไคให้เราได้เห็นอยู่บ้างครับ แต่ก็อาจจะเห็นว่ามีความเพี้ยนหรือว่า ไม่เหมือนกับที่ฝึกตามมาตรฐาน อิวามะเดิมอยู่บ้างนะครับ ครับก็หวังว่าที่สรุปย่อมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับจะช่วยคลายข้อสงสัยให้กับ ท่านที่รับชมอยู่บ้างได้บ้างนะครับ